ฟาร์มอยู่
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่2นะคะ มาดูต้นไม้ที่เราปลูกเมื่อเย็นวันที่1กินข้าว วันนี้แม่จะมากินข้าวที่สวนนะคะ
หมอน
ผลมา ต้นไม้ยังอยู่สดชื่นดี <laughs> มากินข้าวที่สวน
แจ๋วแจ๋ว
วันนี้ยังไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะ ตื่นมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ซื้อกับข้าวค่ะ มาที่สวน
ไม่ถือปัดเดินมีหนีอีก
วันนี้หยุดงานนะคะ
คน
แล้วอะไร สุดยอดเยี่ยม
ค่ะ วันนี้เราก็มากินข้าวที่สวนนะคะ ปิกนิก ปิกนิก
วัดอะ
ปิกนิก บรรยากาศ มีกับข้าวอะไรบ้าง
แล้วแก้วคุณอ่ะ
นี่
นะ
กับข้าว แม่เก๋กินไรซ์เบอร์
แก้วคุณ
อะไรนะ
รี่
แก้วคุณอ่ะ
มีผัดปลา
กินกับพ่อไง
โอเค
เด้ง
แก้วพ่ออร่อยไม่ใช่เหรอ
โอ้เจ็บตูด
เล้ง อันนี้ไข่ต้มปลาทูน้ำพริก น่าจะเป็นน้ำพริกอะไรเนี่ย ก็ลองชิมนะน้ำพริกอะไร
ไข่
นี่หนังไก่กรอบนะคะ
คุณไม่เอาไข่อ่ะ
ไม่เอาไม่กินไข่
แม่เก๋ชิมสิ
เอาคุณ ไข่หลุด
น้ำพริกอะไรอันนี้ น้ำพริกอะไรอ่ะพ่อ น่าจะเป็นปลาร้า เอาไหม อร่อยไหมลูก
ได้ไหมคุณ
ลองชิมคำนะ ไก่กรอบ หนังไก่กรอบ
ต้มอะไรไม่รู้
อร่อย น้ำเล้ง
เหรอ อืม กินเล่น
ค่ะ ฟินกินกับอะไรครับลูก
ร้านนี้ซื้อได้บางอย่าง
กินอะไรครับลูก
ของก่อนเหรอ
ตัวไข่ไปยัง
ปลาทู
เอาไปไหนไข่อ่ะ ไม่มีสามไหมเหรอ อ๋อ
แม่ให้เอาไหม คุณบอกไม่กินแม่ก็ไม่เอาให้
หืม
คุณบอกไม่กินแม่ก็เลยไม่อยากปอก
เหรอ ร้านนี้อะไรเป็นบางอย่าง มันลองพริกอ่อง
มันไม่ใช่พริกอ่องนะมันอะไรไม่รู้เนี่ย มันเหมือน พริกอ่องเหรอ
ใช่ไหม
เนาะ พริกปลาร้าแบบสุกป่ะ
อ๋อ อืม
มันชิมแล้วมันคืออะไร
ไม่เอา อืมค่ะจริงไหม อืมได้ฟิลนะ กินครั้งแรกเลยข้าว ที่สวนเนี่ย อืม
ปลาร้า
ปลาร้าเหรออ๋อน้ำพริกปลาร้า
กินแก้วพ่อน้ำมันอร่อยขึ้น หนังไก่อร่อยมาก
อร่อย อืม
โปรโมทร้านยุ้ยนะครับ
สวยไหมแม่ แซ่บนะ
สระบุรีครับมาได้
<laughs> โปรโมท อร่อยจริงใช่ไหม
ต้นนี้สวยนะ ม่วงทองดำ
ความถูกปัดมีแหกวงนะ
ไม่จุกเหรอพ่อกินข้าวเพิ่งอิ่ม พ่อครับ ไม่จุกเหรอ
อะ
กินข้าวอิ่ม
มันเรียกกูน้ำหก
<laughs>
เออไม่ได้นั้นหรอก
ความทุกข์ แล้วเราต้องรดน้ำไหม
มาแม่ไปรดเหมือนเดิมไง มา
แล้วเราจะไม่เติมถังเหรอ
ค่อยว่ากันเอารดก่อนต้นไม้ต้องการน้ำตอนนี้มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เอาอันนั้นมาก่อน
ไม่เดี๋ยวมันให้เต็มก่อนไง
กว่าจะพ่อจะตั้งท่าได้เหรอ
ต่ำ <laughs> ถอยลงมา
<laughs> มาเดี๋ยวหกมาลูกมาหนูลงไปเอา
คุณลงไปไหม เดี๋ยวต้องลง ไม่เก็บไม่ต้องจับ
มา
เดี๋ยวรออีกถังนึงก่อนแล้วรออีกถังนึง
รดมะพร้าวก่อน
เนี่ยพ่อ
บอกว่าถูกไป หนัก
อึ๊บ
บอกว่าถูกไปดีแล้วอุ้ยอันนี้ได้ใจ โอ้ยอันนี้ได้ใจเลย
ช่วยประเด็นคุ้มครองนะคะ ตัวเราจะ ตัวเรา ตัวนะคะ
คนเสรี
คนใส่
พ่อใส่
คือคนใส่ที่
แป๊บนึงคุณเดี๋ยวคุณ
พ่อ หานี่
ก็ความ
ฝรั่งออกลูกแล้ว <laughs> ต้องหา ถุงมาห่อ
เกือบเต็มแล้วนี่
โอ้ยเหวี่ยงแล้วห้ามดู
มาเอามาก่อนไหมไม่รอ
ลอย มันจะได้เต็ม
ขอบคุณครับ งาม
อุ้ยนี่ได้เยอะ ยัง
เอาพอแล้วลูกมา ได้ไม่หนักเอามาเลยลูก เอาถังดำมาเลย ต้นฝรั่ง
ตึ้งโหอยู่ไกลมาก
ตก เพิ่งออกลูก <laughs> หลุดเหรอ เจ็บมือเหรอ
แล้วข้างล่างคุณต้องรดใช่ไหม
เดี๋ยวแม่รดเองลูก
แม่ลงมารดเหรอ
ไม่ว่าพ่อมัดไว้ทำไม
การเจ็บมือเหรอ กันอะไรอ่ะ
ไม่รู้กันหมอย
มา
อ๋อจะได้รู้ว่าตรงไหนคือตรงไหนใช่ไหม
เก่งมากครับสองคนนี้ <laughs> ฉลาดด้วย
เพราะว่าปกติมันหาไม่เจอ เออว่ะใช่ว่าอะไรอ่ะ
งามนะคะต้นเชอรี่ ใช่ค่ะใช่ใช่ เหมือนน้ำขึ้นไหมพ่อน้ำขึ้นนั่นน่ะ อ่ะ เหมือนน้ำขึ้นเลย ต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะต้นนี้
แม่ วันน้ำมันตักอะไรก็ไม่ยุบนะ
มันเพิ่มแล้วน่ะน้ำเพิ่มเรื่อยๆงามจัง ขอบคุณครับ อันนี้มะละกอแขกดำนะคะ ไปตำส้มตำ ขอบคุณครับนี่ถ้าแม่ไปทำงานก็จะเหนื่อยกันใช่ไหม เหนื่อยไหม แต่คุณต้องเดินรถใช่ไหมลูก
ไม่ถ้าแม่ไปทำงานใช่ไหม
เออ
มันอันเนี้ยมันเต็มถังกูก็ตัก
ต้นพริกขี้หนูนะคะ ลืมถามมาว่าพันธุ์อะไร ปิกนิก <laughs> มาปิกนิก
แป๊บนึงรอก่อน
ได้ลูก
วันนี้เต็มปริ่มเลย เก๋
ขอบใจ ต้น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ
แป๊บนึงแม่ยังไม่เต็มเดี๋ยว
ขอบคุณครับ นู่นถึงนู่นแล้ว ถึงต้นละมุดแล้ว แล้วก็ย้อนมามะพร้าว ดูต้นไผ่ค่ะไผ่หวาน ปลูกไว้มุมนี้
หาไม่เจอไงเข้าใจไหม ที่มีกองทราย น้ำเย็นไหมแม่ลองจับ
น้ำเย็นป่ะเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวเพิ่งเหวี่ยงก็
โอ้เย็นเย็นสดชื่น
เย็นไหม กระดาษใส่หน้า
ต้นละมุดนะคะ
เก๋ เต็มแล้วเนี่ยเต็ม แม่ลองจับถังนี้สิ
เย็ ใช่ไหม
นึกว่า น้ำในตู้เย็นน่ะแม่จับ ลองจับดูก่อน
เออ เออ โดยคุ้มครองให้ได้เจ็บไม่ได้บ้าง โลกของเรา
เออต่ำสิ
ขอบคุณครับลูก กล้วยเล็บมือนางนะคะ